สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะจ๊ะก็มาพบกับแอดมินในวันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายนนะจ๊ะก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขมาปังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ๊ะสำหรับชุดนี้เนาะจ๊ะก็จะเป็นแนวทาง3ตัวเม็ดเดียวของอาจารย์บอลเด้อพี่น้องเด้อก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ๊ะแอดมินก็ขอกำลังแฮงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ๊ะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ๊ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ๊ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแฮงใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยพี่น้องว่าอาจารย์บอลงวดนี้เพิ่น จุดธูปได้โตใดเนาะจ้ะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1ธันวาคม 2567เนาะจ้ะไปเบิ่งกันเลยจ้า
ก็หนูจะมาขอพรที่ตลอดและทุกงวดเลยนะคะ ทุกคนค่ะและตอนนี้นะคะ หนูว่า ขอเม็ดเดียวได้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะใครที่รอรัฐบาลไทย1ธันวา2567นะคะ เม็ดเดียวตัดเล่นและงบน้อยนะคะ ทุกคนค่ะใครที่ชอบนะคะ ตามได้เลยเดี๋ยวหนูจะวางไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะคะ วางเป็นตัวเลขให้นะคะ เพราะว่ามันเอาขึ้นหน้าจอไม่ได้มันจะโดนแบนนะคะ ทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ ให้ทุกคนเห็นคลิปคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจบอนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ได้มาแล้วค่ะ ตอนนี้จุดไว้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะก็ ขอให้ทุกคนโชคดีในวันพรุ่งนี้นะคะ1ธันวา2567ค่ะ